พัดพัด พัดแชร์ด้วย แชร์ด้วย
ถ้าถ้าเม็ดมันแก่ก็ออกมาหน่อยก็ได้
เฮ้ย มึงมีสวนผักเองไงจะทิ้งหมดอ่ะ ใส่ไป โลสิบห้าบาทเช้าซื้อมาสามร้อยโล ซื้อมามาให้คนหักทิ้ง
เอา หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สั่งไม่ได้
ลื่น
สามสิบ
ละน่องไก่ ราดข้าว ของสามคุณดี อีกครั้งหนึ่งแล้วครับอีกวันหนึ่งแล้วครับพี่น้องเราได้มาพบกัน สำหรับเช้านี้เราก็มาแต่เช้าแล้วก็ ทำอาหารประกอบเลี้ยง ให้กับประชาชน ได้รับประทานกันนะครับ หลาย ห้าหกเมนูแล้วที่ ตั้งแต่เช้านี้เป็นต้นมานะครับ ผมทำไม่ได้นี่ล่าสุดก็เป็น มะระ นะครับ มะระน่องไก่นะครับมะระ มะระน่องไก่ครับแล้วข้างล่างมีข้าว
น่องไก่ค่ะ
ก็เหมือนกับข้าวต้ม จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็ ปรุงโดยหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ ตุ๋น ตั้งแต่เมื่อคืนตุ๋นจนไก่เปื่อยมะระเปื่อย ครับ เ เบลอครับมึน แต่ก็มีความสุขกับการที่ได้ไปบัตร
เชิญค่ะมา
มีความสุขที่ได้ ให้ความอิ่ม
รับเลยค่ะรับ
หนำสำราญ สุขกายสุขใจให้กับถ้วยเดียวมานี่มานี่ถ้วยเดียว เหมือนกันแหละ
หยิบเลยค่ะมะระน่องไก่ค่ะ
เนี่ยเนี่ย คนละถ้วยคนละถ้วย
หยิบเลยค่ะมะระน่องไก่
หยิบไปทำไมทำถ้วย
กลัวกลัว
เอาหยิบเลยพี่
เออไปขนมาโหมึงล้างมือเข็นไปทำไมไม่เข็นไปนู่นเลยอ่ะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
โถยอมนอน
น้ำตาลใส่ไม่ได้ใส่ คนหน่อย
อ่ะร้อน ปั๊บ มะระน่องไก่ราดข้าวนะครับ ตุ๋นไก่อย่างดีเพราะมะระนะครับ รสชาติกลมกล่อมขมขมเล็กๆ กินเป็นยาครับ อร่อยฮะ yes
ไม่ได้กินเป็นข้าวเหรอพี่
กินกับข้าว กินข้าวปากพร้อมช้อน กินเถอะพี่เป็นยา
แบบนี้ โอเคโอเค เอออยู่พักแกไปสักรอบเลย มันไม่เห็นน่ะมันไม่มีแบบ
เอาฝาปิดดิแล้วยกเข้าไป อะไรหนู เอาเข็นไปข้างในเลยเอารถมา เฮ้ยยกไปดิ เสียใจใจใช่ไหมนะ เดี๋ยวพ่อมา
มะระน่องไก่ตุ๋นนะครับมะระน่องไก่ตุ๋นราดข้าวครับเชิญครับ
ดู เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวทอด เดี๋ยวมาขอข้าว นะ ได้เท่าไหร่ไปบอกข้างใน เอา เอาตักข้าวให้ลูกเสือเนี่ยนะกี่กล่อง ห้าสิบกล่อง เอาหนูไปช่วยเขาห่อหน่อยลูกไป เดินไปหาข้าวกินแล้วไม่ได้ใช่ไหมบอกแล้วให้มึงกินตรงนี้มึงไม่เชื่อกู เออ แถวนี้ไม่มีใครเขาแจกกันลูก ไอ้ไอ้เสือไปไหนมาเนี่ย
ไปรับรถครับ
รถรถอะไร
ที่เอาหมูมาให้ปู่ดูเมื่อกี้ครับ
มานี่มานี่ ล้างนี่
เดิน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  มะระน่องไก่ตุ๋นครับ
ล้างเอาให้หมด
เอาไอ้นั่นมันมะระราดข้าวอร่อยครับ มาหยิบเลย ไก่มะระ ไม่ใช่ส้มตำ
เออไม่รู้ไปวาง
ออกกลับเลย
คนเนี่ย
ร้านน้องไก่ค่ะ ร้านน้องไก่
แล้ว กินมากตังขโมยไม่เบื่อไงแต่เล็กโตกินเชียง
ร้านน้องไก่
จบ มันไม่มีอีกแล้วคำว่ากุนเชียง ไปแอบไปซ่อนไว้
มีไหมคะร้านน้องไก่
อืมโน่นพริกน้ำปลา ใส่เลยครับ มะระน่องไก่ตุ๋น เออก้นหม้อแล้วอร่อยด้วย มะระกินได้ครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับลองกินดูดิ ทำหน้าเหยเกเดินมามองแล้ว กินเถอะโถ่เอ้ย มะระน่องไก่ตุ๋นกินเป็นยาครับอร่อยฮะ อร่อยมากครับพี่ ดูโอเค good มายู ลองกินดูมึง Yes, you can eat. อร่อยมากๆ free for you กินเลยไม่คิดตังค์มึงหรอก Yes เออไม่อร่อยมันโกง ไม่ดุ ถ้าเทียบแล้วมึงสองคนเนี่ยสู้อาจารย์ได้อาจารย์สวยกว่า แค่หลอกใช้ มะระน่องไก่ตุ๋นครับมะระน่องไก่ตุ๋นราดข้าวหยิบได้เลยครับพี่น้องครับ หยิบได้เลยครับอร่อยครับ มะระน่องไก่ตุ๋นราดข้าวครับที่มาได้เลยครับมาจากร้านบ้านเรา ช้อน ช้อนสอง มะระน่องไก่ตุ๋นครับราดข้าวครับ รวยเออแข็งแรงอย่างเดียวเนี่ยรวยรวยแมวผม
ไม่ใช่ของพี่ถ้วยนี้
มะระน่องไก่ตุ๋นครับน่องไก่ตุ๋นหยิบได้เลย
เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าสั่งมาเมื่อวาน